เพื่อนๆรู้ไหมว่าการรักษาศีลเนี่ยมันสำคัญมากๆเลยนะเพื่อนๆสำคัญมากกว่า การทำทานแต่เพียงอย่างเดียว คนไทยเราส่วนใหญ่เนี่ยชอบทำบุญทำทานซึ่งเป็นเรื่องดี ชอบทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานหรือบริจาคทำบุญ ช่วยเหลือผู้คนซึ่งเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วและผลของการทำทานก็คือจะทำให้เรามีโภคทรัพย์มีโภคทรัพย์มากแต่ทีนี้เนี่ยศีลเนี่ย มันมีผล ที่มากกว่านั้นก็คือมันทำให้เราเนี่ยมีความเป็นอยู่โดยปกติสุขรอดพ้นจากภัยเวรไม่มีความเบียดเบียนกันเพราะว่าศีลก็คือการที่เราไม่ไปเบียดเบียนใครไม่ไปทำร้ายใคร ถ้าเกิดในกรเนี่ย เป็นคนที่มีโภคทรัพย์มากแต่ว่ามีความเป็นอยู่ที่ ไม่มีความปกติสุขไม่มีสุขเลยคือไม่มีศีลไม่มีศีลเนี่ยมันก็ไม่โอเคถูกไหมเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยทำทานแล้วต้องรักษาศีลด้วยเพราะว่าอานิสงส์ของการรักษาศีลเนี่ยมันจะส่งผลให้เราก็คือหลังจากที่ตายเนี่ยเราจะได้ ไม่ไปลงนรกอบายภูมิไม่ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเพื่อนๆสมมุติถ้าในกรเนี่ยทำทานแต่ไม่รักษาศีลเนี่ยถามว่าตายแล้วเขาไปเกิดเป็นอะไรไปเกิดเป็นอาจจะไปเกิดเป็นหมาแมวซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันไม่โอเคถูกไหมแต่ผลของทานเนี่ย คือจะบอกว่าผลของทานมันก็ยังแสดงผลอยู่ก็คือ เขาจะไปเกิดเป็นหมาแมวในบ้านของคนรวยเศรษฐีได้รับการดูแลอย่างดีแต่เราไม่